ทุกคนครับมามื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดยำตีนไก่แซ่บๆเลยครับเดี๋ยวใส่ต้นหอมผักชีก่อนหอมใบเปรย์ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผมชิมรสชิมรส ขาดนัวหน่อยนึงขาดนัวหน่อยนึง น้ำ ปลาแดกจังหน่อยครับ นี่เพิ่มน้ำปลาแดกจังหน่อยนึง เดี๋ยวเอาบักนาวใส่จังหน่อย เกิดจากแล้วมื้อนี้เขาอยู่เถียงนาผมมาพี่น้องทุกคน นี่บีบบักนาวจวดใส่อีกหน่อยนึงกำลังดีเลย คลุกเข้าทีนี้ หมูเมืองน้ำยำเขาครับนี่ น้ำยำของเรา ยำตีนไก่เนาะคลุกเข้ากันแล้วเอาตีนไก่เข้าไปคลุกเลยทีนี้ นี่ครับขออย่าใส่มือจวดเข้าไปเลย คลุกเข้ากันทีนี้คักขนาด มันขาดเปรี้ยว น้ำใส่หน่อยโพด มาทีนี้ คลุกเข้ากันแล้วก็ใส่ถาดตัว แซ่บๆกันเลยทีนี้ มาเทใส่ถาดครับผม จะได้ขึ้นเสิร์ฟแซ่บๆแล้ว มาเด้อมาแซ่บๆกันนะครับหากับข้าวกับปลามาแซ่บๆกันเลย ไปครับผมเสิร์ฟยำตีนไก่ขึ้นโต๊ะเดี๋ยวไปแซ่บกับไอ้โจเลยเนาะไปแซ่บๆน้ำกันทุกคนตำยำตีนไก่ไอ้โจเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับมีก็ขอปากกันมากินน้ำกันเด้ออย่ามาให้โจนั่งคนเดียวเหมือนทุกครั้งไปนะครับปกติโจนั่งกินคนเดียวแซ่บๆเนาะแต่มานั่งเบิ้งน้ำลายเยอะอยู่ๆบ่ได้ครับผม เกรงใจเกรงใจครับผมถ้าคลิปนี้ถ้าคนหิวเขาได้ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จสำหรับยูทูบเบอร์ตาดำๆจากไอ้ joe channel เลยนะครับผมมาครับแซ่บๆกันเลย ลุยเด้ นี่ ตำยำตีนไก่ของเรา สุดยอด ตีนเปื่อยๆเลยนำเสนอให้เบิ่ง นี่ ขออนุญาตตักน้ำยำครับน้ำปลาร้านัวๆเลยราดเข้าไปเลย แซ่บแน่นอน พร้อมสด พร้อมนี่ สองไม้สองมือสาวไปครับผมมาแซ่บๆกันครับ กระดูกเขาออก สดตามนี่ ผักม้วนตามเลยครับ ผักห่อมือนี่ หอมครับต้นอ่อนทันตะวัน นัวมากเลยเจียงไก่เปื่อยๆครับ นั่งกินบรรยากาศดีๆเนาะ จดจัดจดจัด ไปลุย ว่ามันติดกันหน่อยเคี่ยวเลยทั้งกระดูกเลย เจ็บแม่ง <laughs> บรรยากาศดีๆครับ หลายคนอาจจะบ่มากินผัก แต่ว่าเบิ่งคลิปช่องโจนี่ ลองกินผักกันไปน้ำกันบ้างเนาะ รับรอง ดีต่อสุขภาพครับ สุดยอด มาทาน ดูร้อนออก สดน้ำเพิ่ม กินมะเขือเทศพร้อม เขากันครับออกเปรี้ยวๆจังหน่อยครับผมมะเขือเทศนิ่มๆ พี่หยวก ตัวนี้ตีนไก่อย่างมันคือดำเหรอวะ ใครพัดเป็นเมืองบ่ ลองชิมเบิ่งกันนะ เป็นไงวะ ตีนไก่ดำ โอ้หอมพะโล้ตัวนี้ <laughs> สมพอมันดำเลยเนี่ย กินไงจังหน่อยครับกระดูกบางใหญ่เลย น้ำยำน้ำตำให้ลองลาเข้าไปครับ น้ำเขาเนื้อ กินเนื้อๆดี ตักสดพร้อม ไปเรื่อยๆ มักจริงอะไรร่อนมักจริงบ่ได้ร่อน แต่ตีหน่อยตีใหญ่ ปึ๊ด ทีนี้ ไงแข็งเป็นพิเศษ กันทับกันเลย หมอทุกคนอย่ามาสามกันนะครับเนาะมา ขอมาลองมาสับ น้ำมัน นั่งหัวเราะคือไอ้โจเนี่ยไม่ได้หัวเราะคนเดียวเลยหัวเราะท่านผู้ชมแหละมึง เพื่อน มาแล้วแต่หัวเราะแล้ว ทีนี้ตีหน่อยจัดไปเลย จัดปากหน่อยก่อน เหมือนไหมครับเขาเป็นไง ผัก มันกินมันดีแต่ว่าล้างให้สะอาดป้องกันพยาธิน้ำ เพราะว่าผักบางชนิด เขาไม่นิยมเอาไปลวกกินครับผมต้องกินดิบ เด็ดมาก นวดลงตัวสุดๆ มันตีง่ายเนื้อหลายๆ ขยะจังหน่อยลูกก่อนใหญ่ใหญ่ สดจริง ผักก็กรอบหวานเลยครับ โอ้โห มาสั่นเลยแหละเบิ้งส่ง ครับ ผ่านเลย เมนูนี้ จัดเต็มแต่ว่าต้องต้มตีนไก่เปื่อยๆหน่อย ถ้าบ่เปื่อยกระดูกมันสิบ่หล่อนครับ สิบ่เวลาหล่อนบ่แซ่บ ถ้ากระดูกน่ะหล่อนทิ่มเลยเด้อ <laughs> แข็ง ไม่กินมันติดคอเด้อ แล้วกระดูกไก่ไม่เซลเสื่อมครับยำกินได้ยำกินโลด บางอันมันสินิ่มๆกรอบๆพุยๆหรอก ติดใจมากเลยเมนู ไม่กินตำตีนไก่แซ่บๆอย่างโดนแล้ว นัวสุดๆ ม้วนเข้าไปพัก ด้วยกัน มื้อนี้พริกหยก หวานเลยครับ ได้มันหวานแซ่บๆเนาะ จัดเต็มเลย มาเหลือตีนหนึ่งพอดีเลย ผมมอบให้ทุกคนที่เข้ามาชมจบคลิป จะเบิ่งบ่จบบ่เห็นเด้ตอนนี้โจกินตีนนี่บ่แซ่บไปนำกันเนาะ ดุย มาทาน แซ่บ เมนูแซ่บๆสำหรับไอ้โจมอบให้ทุกคนที่เข้ามาชมจนจบคลิปเนาะ ชื่นชอบไอ้โจครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์หนึ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนำแน่จะได้บ่พลาดเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ ทุกคนที่เข้ามาชมจนจบคลิปสามารถแนะนำเมนูเลยนะครับใต้คอมเมนต์เลยครับผมสิเห็นเมนูอีหยังตามใจท่านผู้ชมเลยถ้าคอมเมนต์มาบอกให้โจหาได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ทำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ